คอก
ทำไม
เป็นห่าอะไรเนี่ยถอดเสื้อถอดแสงเป็นอะไร
ลูกปืนลอกแตก เดี๋ยวลงมาเล่าให้ฟัง
อับเครื่องลงมาเลย
อะ
เอาช้อนเปลี่ยนเนี่ย
อะไร
เป็นอะไรมันเป็นอะไร
ลูกปืนลอกแตก ลอกแอร์
ปิดจกเลย
เรารู้นะ มานี่เล่าให้ฟัง ลูกปืนลอกเนี่ย มันแตกง่าย
ไมโครเหรอ ทำไมมันถึงได้แต่งง่าย
อีตัวเนี้ย รอบมันจัด รอบมันจัด รอบเครื่องมันจัดตั้งแต่ที่แต่ซื้อมาแล้ว ลูกปืนแตกง่ายสุด ลูกปืนลอกแอร์เดี๋ยวแตกเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
เนี่ยนะ
เดือนหนึ่งชุดหนึ่งอะ เดือนหนึ่งชุดหนึ่งเดือนหนึ่งชุดหนึ่ง เพราะรอบมันจัดรอบคันเนี้ยมันรอบมันจัด
พรุ่งนี้ก็รอช่างเนี่ย
โอ้ยลูกน้องไม่มาก็ด่า
<laughs> น่าจะมาแต่เช้าเราดูแล้วพรุ่งนี้
ไม่มากูด่าโทรไปด่ามึงจะมาหรือยัง เบิ่มแมสเพื่อนกันเรียนรุ่นเดียวกันมา
<laughs> เขาอายุมากกว่ามึงไม่ใช่แค่งูอ่ะ
เพื่อนกัน ร้อนที่พ่ายเลย ทำไงได้แต่มันดีมันแตกตอนเย็นถ้าแตกแต่วันก็เรียกเขามาแล้ว
อืม
ธรรมดารถเก่ามันก็ถือยังไม่เก่าหรอก
แม้แต่มันก็ไวอยู่นะ
โอ้โหมาใครก็สู้กูไม่ได้
เออ เพราะถึงเขาอายุมันน่าจะเยอะแล้วแต่ว่ามันก็ยังแข็งแรงอยู่ยังไวอยู่นะ
150 เที่ยวมีแน่
อืม
150 เที่ยวตักได้ทุกวัน ยืนพื้นเลย150
เนี่ยดูดิ
เที่ยว ไม่มีบอกว่าซ่อมถึงอย่างเดียว รถให้ซ่อมถึงอย่างเดียวทุกอย่างจบ ทำอย่างเราทำดินน่ะ ทำทุกอย่างทางต้องเป๊ะ ถ้าทางเป๊ะมางานเราก็ได้เราจะเอากี่เที่ยวสมมติเราตั้งเป้าไว้150 เที่ยวตักตั้งแต่เช้าเนี่ย ถ้าทางไม่ดีมึงไม่มีทางได้แน่นอนตักจมตักคันดันคันตักคันดันคันไม่มีทางได้แน่นอน ทางต้องเป๊ะรถมาตักออกรถมาตักออกไม่ใช่ว่าตักออกไปแล้วจมตักออกไปแล้วจมไม่ได้150 เที่ยว รถเก่ารถใหม่มีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากัน
ไม่น่าล่ะเด็กๆอยากรีบมาแต่มืดเลยอ๋อแต่มาหานาโคกนี่เองอ่ะ
แล้วโคกดาวบรรลัยอ่ะ น้าเป็นคนอย่างงี้ เวลาเล่นเล่น เวลาไปงานไปการไม่ได้มันจะมาหลุดทางหลุดอะไรกูด่าเจียวหมดในวออ่ะ ทางเกินทาง งานคืองานเล่นคือเล่นเวลางานก็ต้องเป๊ะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเขาด้วย แค่นี้